ปฏิวัติกรอบความสำเร็จแบบเดิมสู่เส้นทางแห่งความมั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน ด้วยระบบ 5D บริษัทดีล้ำหน้าด้วยระบบไอทีทุกรูปแบบ สัมมนาออนไลน์ทำธุรกิจได้ทั่วโลก ผลิตภัณฑ์ดีโรงงานมาตรฐานระดับโลก นวัตกรรมโดดเด่นวิจัยและพัฒนาเห็นผลลัพธ์ต่อเนื่อง แผนการตลาดดี ผสมผสานจุดเด่นสู่การสร้างรายได้รวดเร็วไร้ขีดจำกัด มั่นคงระยะยาวมรดกจากรุ่นสู่รุ่น ระบบดีโรงเรียนสอนธุรกิจเปลี่ยนคนธรรมดาสู่นักธุรกิจเงินล้าน บุคลากรดี หล่อหลอมจากประสบการณ์ของ 3 ผู้บริหารมากกว่า 20 ปี สร้างสุดยอดองค์กรเครือข่าย
พลิกชีวิต คนธรรมดาสู่เศรษฐีเงินล้านที่ดีเน็ทเวิร์ค
เป็นหุ้นส่วนธุรกิจกับเรา
ธุรกิจเครือข่ายที่ดี
เลือก D-Network
ปลดล็อกชีวิตสู่อิสรภาพ บริษัทดีเน็ทเวิร์คเวิลด์ไวด์จำกัด